ที่ผมมองไปเห็นพี่น้องเกษตรกรที่มานั่งฟัง ในสายตาที่ผมชี้ลงไปในใจลึกของทุกคน นั่นคือความหดหู่ ความเศร้า ปัญหาใหญ่สุดของเกษตรกรก็คือของเรื่องหนี้ เพราะฉะนั้นผมพยายามแก้โจทย์ปัญหา โดยเรียกประชุมคุยกับสมาชิกทุกคนเลยว่า เราจะเป็นกลุ่มเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนที่จะเป็นต้นแบบในเรื่องของการจัดการหนี้ เราวางแผนการทำงาน 15 ปีเพื่อให้ทุกคนหมดหนี้ เวลานี้ผ่านไปแล้ว 4 ปี แผนการทำงาน 4 ปีพวกเราทำอะไรครับ เราตกลงมติกันเลยว่า สมาชิกของเราทุกคน ห้ามก่อหนี้เพิ่มเด็ดขาด ไม่ว่าคุณจะมีเงินก้อนล้าน2 ล้าน 3มา ใครจะมาให้คุณธกส.จะให้คุณดอกร้อยละบาทร้อยละร้อยก็ตามล้านละร้อยก็ตามเราไม่เอา เราไม่กู้ ตรงนี้ตัดตอนเพราะอะไรเราไม่เอาเราไม่กู้ครับ ทุกคนไปสร้างอาชีพ อาชีพที่เราไปส่งเสริมให้มีรายได้มีรายได้นี่แหละครับ พอมีรายได้ปั๊บก็ไม่จำเป็นต้องมีหนี้ แล้วหนี้ที่เหลืออยู่พยายามให้เขามีอาชีพเสริมคือการทำฟาร์มปศุสัตว์ทำไมผมถึงเน้นย้ำในเรื่องของการทำเกษตรผสมผสาน ผมตั้งใจจะให้ทุกคนขายวัวปีละ2 ตัว เพื่อให้เงินอย่างน้อยปีละ 70,000 ไปใช้หนี้ธกส.หรือหนี้อื่นกองทุนหมู่บ้านอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นต่อไปทุกกลุ่มเรามีเงินออม ผมจะให้ทุกคนเอาเงินออมทุกกลุ่มมา แล้วบริหารเงินออมให้เป็นธุรกิจ นั่นคือการรวมตัว
ปล่อย สินเชื่อ
ใครจะเข้าโครงการเป็นหนี้ธกส.ใช่ไหม เราจะใช้เงินออมของเราเนี่ยสมมติว่าเป็นเกษตรกรเป็นหนี้400,000 500,000 ไปช้อนซื้อโฉนดจากธกส.ออกมาเป็นโฉนดของกลุ่มไว้ คุณเคยจ่ายดอกเบี้ยธกส. 7%เราจะขอจากคุณแค่5% แล้วจะส่งเสริมสมาชิกคนนี้ให้มีอาชีพตรงนี้ตลอด เพราะฉะนั้นแผนของเราเหลืออีกเวลา 11 ปี ผมมองว่าเราเห็นช่องทางในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอจริงๆยังไม่ได้นำเคยเสนอเรื่องนี้เลยนะ เก็บไว้เพราะอะไรครับ เก็บไว้เพื่ออะไร เพื่อค่อยๆก้าวทีละก้าวก้าวแล้วสร้างรากฐานที่มั่นคง ค่อยๆก้าวค่อยๆทำค่อยๆก้าวค่อยๆทำหนี้สินไม่มีทางเดียววันนี้หมดครับ มันต้องใช้เวลาและความอดทนครับ
ขอขอบคุณสำหรับคำตอบของคุณครูทั้ง3ท่านนะครับก็ขออภัยที่เลยเวลามานะแต่ว่าเอาเป็นว่าทิ้งท้ายเอาเป็นแบบที่วัยรุ่นเขาชอบพูดกัน ครูก็จะพูดเวลาฝากอะไร3คำแล้วกันเนาะคิดทันไหมครับ <laughs> คิดทันนะครับถ้าคิดทันก็ ครูบรรจงครูขวัญชัยแล้วก็ครูทักขอ3คำทิ้งท้ายของแต่ละท่านเลยครับ ที่จะเกี่ยวข้องกับด้านที่เราเสวนากัน เกิน3คำได้ไหม
ขอทิ้งแบบเป็นประโยคให้เข้าใจไปเลยได้ไหมครับ
ได้ได้ อาหารวิโรจน์
ครับนะคือครูบัญชีอาสาทุกท่านครับ พวกเราคือเมล็ดพันธุ์ ที่ดีเยี่ยมของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ เพราะฉะนั้นพวกเรา ไปงอกไปเติบโตในพื้นที่ของเรา เพื่อให้เป็นร่มโพร่มไทรเป็นที่ อาศัยของพี่น้องเกษตรกรของเราในชุมชนของเราครับ ภูมิใจและยึดมั่นและเดินต่อ คำว่าครูบัญชีอาสาของเราเนี่ยนะครับจะยิ่งใหญ่และยั่งยืนที่สุดครับขอบคุณครับ
ก็เลยสรุปประโยคยาวๆของครูบรรจงว่าคนทำดีกันแล้วกันครับ เชิญครับ
นะครับ ผมก็ง่ายๆครับ เอาแค่ง่ายๆเลย จดบัญชีชีวีเปลี่ยนเลยครับแค่นี้แหละครับ
จดบัญชีชีวีเปลี่ยนเห็นด้วยปรบมือครับ เอาละครับครูครับ
ครับผมก็อยากจะฝากว่า ตัวนี้ครับเป็นต้นกล้าพันธุ์ใหม่ของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ครับผม
ก็คือ มีการบ่มเพาะก็คือเปรียบชีวิตคนเราเหมือนกับการปลูกพืชเนาะก่อนจะเติบโตเป็นต้นกล้าที่แข็ง